เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map Anime Crossover ครับผม map นี้ฮะเป็น map ที่มาเปิดใหม่นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น map towerdefense ที่ฮือฮากันทีเดียวนะ เปิดวันแรกก็ผู้เล่นปาเข้าไปหมื่นกว่าแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทำการอธิบายตัว buff นะ นี่เลยหลาย ๆ คนเนี่ยถามกันมาเยอะมากในตัวไทยแอดว่า buff นี้บวกอะไร buff นั้นบวกอะไรคืออยากรู้กันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ละกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดี ซี Shop ขายรหัส All Star ราคาถูก รหัส All Star เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท กล่องสุ่มเทพเงาชาย เจ็ด ดาวในงบ เก้าสิบเก้า บาท โคตรถูก มีระบบกด game pass และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ดี ซี Shop ขายตัวละคร map ส้วมราคาถูก เริ่มต้นที่ เก้า บาท กล่องสุ่ม Engineer งบ สี่สิบเก้า บาท ถูกมากๆ มีระบบกด game pass ขายเพชรราคาถูก เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดตัวเทลโลขึ้นมานะฮะปึ๊บ นี่เลยจะเป็นตัว buff ทั้งหมดในเกมเลยนะครับ ตรงนี้มีไว้ในข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เพื่อใครนะครับไม่สามารถแปลอิงได้หรือว่าขี้เกียจอ่านตัวเทลโลผมก็จะสรุปไว้ให้ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ่าตัว buff แรกครับ ผมจะเริ่มจาก buff ที่ออกยากสุดไปจนออกง่ายสุดแล้วกันนะครับ ตัวแรกครับจะเป็นหมวด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับ Impossible คือแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสุ่มได้ เพราะมันสุ่มได้ยากมากๆนะครับ โอเค buff ตัวแรกนะครับ Omnipotent นะ อ่านผิดขออภัยนะนะครับ ขออนุญาตสลับไปในเกมนิดนึงจะให้เห็นหน้าตาแล้วกันนะครับ นี่เลยตัว Omnipotent นะจะเป็นตัวพีระมิดสามเหลี่ยมตัวนี้เลยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้เมื่อคุณได้ buff นี้นะครับ มันก็คือจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม speed และระยะอีกอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข้อเสียหนึ่งข้อนั่นก็คือ unit ตัวนั้นจะสามารถวางได้แค่ตัวเดียว ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับ map ที่เราคุ้นๆกันเนี่ย ไอ้นี่ก็คล้ายๆกับ unique นั่นแหละครับ เท่าที่ผมรู้สึกนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ Doppelganger ชื่อเท่มากๆ แล้วผมลองอ่านมาแล้ว ไอ้ buff ตัวเนี้ยโหดสุดในเกมแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะทำการเพิ่มตัว Max Unit ของเรา สมมุติวางได้สองก็จะกลายเป็นสามนะครับ เรียกว่าเพิ่ม damage อีกเท่าตัวเลยนะ มีจากสองตัวเป็นสามตัว คือน่าจะโหดกว่าไอตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ แถมแค่นั้นมันไม่จบครับผม จะเพิ่ม damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม range อีก ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed อีก สิบ แล้วก็ลดค่าวางอีก สิบ โอ้โห ลองเอา buff ไปคูณเป็นตัวเลขดูดีๆนะ มีสามตัว มีสามตัวนะ อ่า แล้วเอา ห้าสิบ ไปคูณสาม ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และยังไม่รวมกับ damage ตั้งต้นที่ตัวเองมีอีก เออ มันโหดกว่าไอตัวนี้แบบ ลิบลับเลยนะครับ โหดเยอะ โหดมากนะครับผม เออ นี่เลย Doppelganger จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะ ใครได้ก็ยินดีด้วยครับผม ต่อมา ซี อี โอ นะครับ ตัว ซี อี โอ นะครับ จะ generate เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์เลยว่าถ้าเกิดไปอยู่กับตัวที่เป็นตัวตีนะครับ แบบว่าเราฆ่ามอนแล้วจะได้เงินเยอะขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ไหม ถ้าใช่เนี่ย ก็จะดีหน่อย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เหมือน buff เนี้ยจะล็อกแค่กับตัวที่เอาไว้ปั๊มเงินอย่างบูม่ากับซันจิเลยนะ ไม่อย่างนั้นแย่แน่นอนนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ จะลดค่าวางลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเป็นตัวต้นเกมผมมองว่า ก็น่าจะมีประโยชน์นะ ลดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่เลยฮะ เพิ่มระยะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกว้างโคตรๆนะ ตีไกลแน่นอน ส่วน damage ก็ไม่ได้แย่นะ เพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ห้อย speed มาให้อีก สิบ ก็เป็น buff ที่ยังไงล่ะ ออกจะครอบคลุมสักนิดนึงนะ ดูเป็นตัวที่ balance balance ไม่ใช่แบบว่า เอนไปทางด้านใดด้านหนึ่งได้ไปก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เลย เพราะว่ามันดูจุนเจือให้กับทุกทางเลยจริงๆนะ ทั้งอ่า generate เงินเร็ว ทั้งอ่าลดค่าวาง เพิ่มระยะ เพิ่ม damage เพิ่ม speed ใช่ไหมค่อนข้างจะ สมดุลแล้วกันนะครับ แต่ถ้าโหดเวอร์เวอร์ก็นี่เลย Doppelganger นะ สุดๆแล้ว แล้วก็อันนี้ damage จ๋าๆแต่ว่าเหลือเหลือได้แค่วางตัวเดียวผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Impossible ศูนย์จุดสอง ของเรา ต่อมาครับระดับ Mythic นะ Innovator นะครับ ตัวแรกเลย Innovator นะ ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มอัตรา generate เงินนะครับ ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุยอันนี้ถ้าได้กับบูมาก็ใช้ได้อยู่ใช้แทนได้เลยนะครับ แล้วก็ลดค่าวางลงมา สิบ นะครับ ระยะเหลือ ยี่สิบห้า แล้วก็ speed ให้มาอีก สิบ เปอร์แต่จะไม่มี damage เออว่ะ Innovator เหมือนจะเป็น buff รองที่ดีจาก ซี อี โอ เลยอ่ะ เหมือนเป็น ซี อี โอ ก๊อปเกรด A อะไรประมาณนี้เลยนะครับ Innovator ได้มาก็โอเคนะ เหมือนได้ ซี อี โอ เลยนะครับ แต่คือไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนาะแทบไม่ต่างเลยดีกว่านะครับ ห่างกันไม่เยอะมากนะ โอเค Innovator หน้าตาเป็นยังไงนี่เลยไขควง รู้สึกคนจะได้กันเยอะมากนะตัวนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ต่อมานะครับ Nano Machine นะ หรือว่าสามเหลี่ยมของเรานะ ขอดูหน่อยซิ Nano Machine ได้อะไรบ้าง จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้า อุ้ย ได้ damage เยอะกว่าตัว ซี อี โอ นะครับ ระยะ สิบห้า ก็โอเค แล้วก็ได้ speed อีก สิบห้า ก็ออกจะเป็นไปในทิศทางเรียกว่ายังไง ค่อนข้างสมดุลแล้วกัน ตัวนี้ดูค่อนข้างจะสมดุลนะ และ damage ก็ไม่น่าเกลียดเลยครับ ใช้ได้เลยถ้าใครเป็นคนที่ชอบ damage นะ ตัว Nano Machine ถือว่าเหมาะพอสมควรเลยนะครับ ออกจาก smooth ใช้ได้ฮะ ต่อมา Light Speed อันนี้เป็นตัวที่ผมสุ่มได้เมื่อเช้านี้เลย โอ้โห มีข้อดีข้อเดียวเลยคือ speed เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ คือตีไวโคตรแค่นั้นเองครับ ก็คือแค่ตีไวโคตรครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะ มันยังไงล่ะ จะบอกว่าดีไหมล่ะ ก็ดีแหละ ผมใช้ใส่มาดาระมาก็ค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับ แต่เมื่อเห็นสองตัวนี้ก็แอบ แอบหวั่นๆนิดนึง คือมันห้อยอ่าอย่างอื่นมาหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็ให้แต่ speed นะ แอบน้อยใจว่ะนะครับ นะ ตัว Lightning Speed ก็จะเป็นตัวขนนกสีลุ้งเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาระดับ Legend จะมี สาม ตัว มี Super Sonic มี Hawk Eye แล้วก็มี Radiant นะครับ หรือ Radiant นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Super Sonic ก็คือจะเพิ่ม speed สิบห้า แค่นั้นเลย Hawk Eye ก็น่าจะเป็น โอ้โห เพิ่มระยะ ห้าสิบ ตีกว้างโคตรนะครับ แล้วก็ Radiant ก็น่าจะเป็น damage อ่ายังไงเห็นไหม damage pure ๆ ยี่สิบห้า ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้นะ ได้ตัวไหนก็ใช้ได้แล้วนะครับ ต่อมา Epic คงไม่ต้องพูดถึงตรงนี้ก็นั่นแหละตามสภาพครับผมเพิ่ม range ยี่สิบห้า speed เพิ่มสิบ strength เพิ่มสิบนะครับ แล้วก็ rare เพิ่มอย่างละห้าทุกอย่าง โอเค แค่นั้นเลยนะจ๊ะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรวม buff ในเกมทุกชนิดนะ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีมาเพิ่มหรือแบบจะมี buff ลง buff ลับหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้ว ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย